หวัดดีเจ้าป้านงมาถึงบ้านแล้ว ตอนนี้ก็กี่ทุ่มนี่
6 โมงหรือเปล่า 6 โมงถึง
6 โมงเกิ่งก็ว่าโอ้ยเป็นทุ่มเกิ่งแล้วเจ้า
ฮะ
ป้านงกำลังได้กินข้าวแลงนี่เนอะเจ้ามาถึงตะกี้นี่เจ้า มากินข้าวด้วยกันเจ้า FC โอ้ยยังอิดยังห่อนยังเหนื่อยเลยล่ะ มากินข้าวกับแมงเม่าก็เต็มบ้านตกโต๊ะก็มา
ตอนไหนอ่ะ
โอ้ย วันนี้แกงหน่อไม้เจ้า ซื้อหน่อไม้มาฝั่งให้แม่แกงเลยไปได้ทายให้ FC พอเนี่ยเจ้า มันโอ้โหอิดวุ่นวาย กว่าจะมาถึง เอาพอแกงหน่อยมีปลากระป๋อง มีปลากระป๋อง
เอ้ย
แกงหน่อไม้พอแม่ย่างแม่กำลังใส่น้ำปูนะเจ้าน้ำปูเจ้าน้ำปูน้ำปู
ไปเห็นไหม
ใส่แกงหน่อไม้
น้ำปูเชียงไฮ้
น้ำปูเจียงไฮ้เจ้าอันนี้ผักจะลิ้วนะเจ้าผักจะลิ้วกับน้ำปู ผมมีอย่างกิน ได้กินข้าวเตี้ย
จำยันเหรอ
อันนี้ใครเนี่ย
นี่ก็ข้าวอันนี้เอาจาน สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับเนี่ยเขาถ่ายหนังนะเอ๊ะ อันนี้เอาจาน น้องอีแม่น้องยายหนิมนะเจ้า จานอายุต่อใดละ
60
60เอ๊ะโอ้ได้กิน
บ่แม่นจ้า
เงินคนแก่ละกะอันน่ะ
60 ปลายนะก้า
ปล่อยให้จานอัน วันนี้ไปไหนมา
เนี่ย เนี่ยเป็นอะไรสักทีมัน
เราไปไหนคะ เราไปมันหนักตาตัวบ่ค่อยดีเนาะ
เป็นอะไร เนี่ยมันค่ำเป็น
แน่
แต่มันบุญมันก็หวังมันบุญมันก็หวัง
แน่เอาละว่าอีกเอาละเนาะ ไปไก่ตากับตัวกับบ่ดี อันน่ะ
เป็นไง
อันนี้หลานเจ้าลูกนี่เดี๋ยวไปอยู่ตัวอีแม่จางผงชูรสก็เลยเอาผงมาใส่ เอ๊ยายนี่อย่างได้จางผงโอ้ยใส่ผงชูบ
คนไป
ใส่ลงไป <laughs> ปอละใส่นักเดี๋ยวต้องหลุ่มโลนปอละปอละ ปอ ไปใส่นัก
เส้นมากินข้าว
เสร็จมานั่งกินข้าวกันนี่เลย
เอาบนห้องนี้ก่อน
เอ๊ะ
เอา บับ
โอ้บับ
คนเนี่ย
อาจารย์ก้น นี่ใส่น้ำปูหัวจันยัง
โอ้ล่ะ
กินแล้วนะ
กินแล้วก็จะเอาไปตั้งไว้ ไปไว้นู่น ตั้งไว้นู่นต้องสับหน่อยสับกล่อง มาเด้อเจ้า FC ทั้งเมืองนอกทั้งเมืองนา ตั้งเลยเจ้า
ตั้งตรงนี้ก็ได้
ตั้งตรง
ตรง
อาหารแต่เอาจานเอาไปตั้งตรงปุ่นปุ่นน่ะ
เออ
นกเอาไปตั้งไป อ่ะ เดี๋ยว
ธรรมชาติธรรมชาติ
เดี๋ยวกันนะเจ้าอาจารย์ลองมาหลุมเลยกะ
ตัวยังใหญ่อะ
เอ๊ะ บ้านน้องเบาอยู่ เดี๋ยวจะเอาโทรศัพท์อันนั้นไปซ่อมให้มันมันมากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เอ้ยมัน ถ้ากดได้ก็ได้ตังกาถ้ากดนะ
พอขายของ
กดแล้วเงินตังกา
แล้ว
ใคร
บอกมัน
เดี๋ยวนี้หาอยู่หา
นี่
ใครกับแม่เขา
อันนั้นอยู่ หาคนผู้ติดตามอยู่
เอาป้อน่ะบอกมันใหญ่
ช่วยติดตามด้วยเนอ
แม่เขา
แม่มัน
ช่วยติดตามป้านงคนเมืองด้วยนะเจ้า
เฮ้ยเราไว้ว่าจะมาช่วยอีกนะ
คอยบอกว่า
ว่า เนี่ยกันเนี่ยนะ
คอยขายของขายของ
ใครร้อง ใครหรือเปล่า
ขายกับข้าว
อยู่กับ
อยู่กับแม่มันนะกะ พี่เสิร์ชกัน
กลางล่างกลางล่าง
พี่เสิร์ชกระทำอันนั้นกะ ต้นใหม่เหมือนเดิมน่ะ
ที่ไม่เหี้ยนะ
ผู้ใหญ่นี่เราไปหาวันพุธก็ได้ก้าเนี่ย ผู้ใหญ่เราไปหาวันพุธก็ได้ก้า ได้อยู่นอก
ได้ ได้เสมอ ก็โทรหากันได้ ไม่ได้
เยอะ
ก็นะ
เขาแกไม่เอาไป
เป็นยัง
หน้ามาขาดข้อแห้งหมดไปซ่อนเอาอย่างมาหินนะกะ
เอ๊ะมันไม่น่าไม่น้อยเลย
เอาหนังมา
โอ้ก็น่าเสียเอ้ยมาไก่หมอนมันยังมีอยู่นะ เอ๊ะ
เมื่อก่อนไม่เคยแห้งนะ
ฝนตกมันก็ยัง ฝนตกมันก็ยังมีดิ
สมัยก่อนน้ำไม่เคยแห้ง
ฝนลงบนหน้า
ตัวเขา
โอ้บ้านเรานี่เป็นเอานักเลยแบบ
โอ้ตัวเราก็ป่น เกิดมานี่ปีนี้เขาว่า2-3 ปีแล้วมันหนาหน้าขัดข้อนะแต่ขาดบ่หลายแต่ปีนี้ได้
เออ อันนั่งเนาะ
โอ้ ได้อะ
เห็นน้อยมาจะแย่จะได้ไหนเห็นน้อยมาเลยมันจะได้จ้าเนาะมันยังแห้งไปติ๊กๆอะ
เปิ้นว่า เปิ้นอู้ตัวเขานะว่าปีหน้าปีไหนวันเขาเนี่ยจะได้วันน่ะ
นี่ ตอนไปประชุมตัวไปของก็
ไป
เป็นประธานเหรอ เป็นประธาน
เราต้องไปเปิดงานน่ะเนาะ
ประธาน
ก็ไปเปิดงานก็ไม่ใช่นอก
เปิดงานเปิดงาน
เอาเนาะ อันนี้เอารถเก็บกันอ่ะ
เดี๋ยววันนี้นี่ก็ได้ น้องบ่าว เมื่อก่อนก็เอาไปอยู่ตัวปุ่นอ่ะจังหวัดปุ่นอ่ะเจ้า มันกินเหล้านักแก
จ้ามันยังอ่ะ
เอาไปอยู่ในสวนเขาก็กลัวมันตายแบบว่ามันไปนอนแห่นอนหายเกิดรถทับกาคนอื่นกาตังนอกมันไม่ดีเหมือนอยู่บ้านเฮาถ้าอยู่บ้านเฮาเขาหูจักกันหมดจะไปนอนที่ไหนไผก็เป็นบอกว่าเฮา ถ้าเฮาอยู่ตังนอกตังป่าคุณนะเขาตุกหัวตุกหยังได้นะไอ้คำปันตายเห็นแล้วเนอะ ลืมบอก
เป็นยัง
มันแต่ตา
เอาเนาะ
เงาเล่าเนี่ยนะมันตายละตายไปเป็น3-4 เดือนละ ตายไปละสมุนเปิ้นเนาะหมุนกัน คู่ขากันเนาะ
จะได้ เราเอาเน็ตนู่นจัดฟ้าหรอ
โอ้จ้าแต่แกเข้าไปอยู่ในพุ่นละเดี๋ยวนี้
แกอยู่ไหนบนบ้านแก
แก อยู่ในแกอยู่ในกลางป่าพุ่นเหรอ
ตี
ตัวไปหน่อยเอ้ยไปนะ
ไล่คาราโอเกะมันอยู่บ้านแกอยู่ก็จะเป็น
ไป
ไปจุดคาราโอเกะน่ะ
โอ้ยเข้าไปห่างไกล
กาดหลวงถูก
ก็
กาดหลวง200 กว่าได้แต่
เข้าไปห่างไกล
เกือบ
อันนี้รอเดียว อันนี้กิน อันนี้จริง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 อิ่มแล้วเนอะเจ้าแต่อันสนทนากับน้องบ่าว ณวันนี้มันอารมณ์ดีมันก็เลยมานั่งอู้ตัว ถ้ามันไปบินแล้วก็มาได้เนอะถ้ามันไปบินแล้วมันไปเลยนะ อันนี้มันหล่อนลงละ ถ้าไปบินแล้วก็อี เลยแต่ที่นี่หล่อนแล้ว
กลางปีก
กลางปีกกลางปีกถ้าได้กลางปีกเราวนละเนาะ วนละ อันนี้
หาลองลง
หา หาเดี๋ยวก็หาอย่างก็หา
รันเวย์
หารันเวย์จอดเนาะ ตอนนั้นแต่ติผู้ภัยโซ่มันเนี่ยโอ้ตอนเท่าขึ้นบ้านไหนใครหัวมาใครหัวอ่ะว่าใครมึงฟังไปเสียงอยู่กับกูแหมคืนหนึ่งเนี่ย ม่วน บ้านเฮาโซ่กันมันมีที่ไหนของโซ่กันเนี่ยห้องเอ้ยไปเนอะ
บ่มี
บ่เคยมีอะไรอีก บ้านไหนบ้านมัน
มีแต่ เอาบนนี้เนี่ยการให้เขานะกะ เอาก็เลยบ่ได้เข้าหมู่
ไปเนี่ยกันก็บ่ไหวเนาะ
เอาเปิ้นกันเนี่ยของเปิ้นนะกะ
บ่ได้เข้าโมงก็ซื้อมากินคนเดียวกัน เป็นอย่างเนี้ย
ได้ยินไหมเนาะ
เนาะ ไม่ก่อนเอ้ยอยู่คนเดียว
กับเปิ้น น้องเต่าไล่ออกใบลัดอันเปิ้นเลย บ่มีการเตี้ยแน่
เนี่ยแล้วก็บ้าน เสรัต
แล้วล่ะ
เสรัต เอาแล้ว เป็นได้เหรอเดี๋ยวนี้สุขภาพดีดีอยู่แหละ
สบายมาก
สบายมากนะ
เป็นอย่างการใบลัดก็เรื่องพันปลายแต่ว่านะ
วันนั้นโทรมา บอกแกแล้วนะบอกว่าเจ๊ขอตังค์เพิ่มมาเห็นเด้อแม่เด้อเนาะ
เปิ้นบ่สนใจ
ตังค์นี้ไปเด้อแกยังไม่โลกเนาะ
บ่ ถึงบ่ลำขอ
แต่ก็ไปยุ่งกับแกแกคนนั้นนะเนาะยุ่งกับแก
ก็วันนี้ก็ขอ10 บาท
ซื้อยังซื้อยัง
เรา
โอ้10 บาทขอขายกะ
เปิ้นมีอยู่แล้วเปิ้นมี40เปิ้นมี40แล้วมัน เขาบอกขาย40นี่ขาย50
ขาย50เนาะ
ขายแกขอแก10 บาท
ถ้าขอ10 บาทของ่ายอยู่แหละ
แกฮืออยู่
วันนั้นเอ้ยโทรมาบอกว่าอีแม่ จะไปเทเหล้ามันกว้างถ้าเทเหล้ามันกว้างมันก็มาขอตั้งซื้อแหมหม้อมันจะกินก็ปล่อยมันกินไปเตอะเนี่ยได้มันนะคนมันกินมาจนอายุปานนี้แล้วเนาะ
อืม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 
เนี่ยได้มันล่ะเอา กับมันขายยากอ่ะก็นั่นแหละค่ะ เฮ้ยเนี่ยได โมอย่าบอก
บางแก่ เปิ้นเมาแล้วเปิ้นลืมเนี่ยแกจะพอกว้างเนี่ยมันมีอยู่
<laughs> เอ๊ะแล้วลืมไปแล้วลืมไว้แม่ทำร้ายแหละอะไร
เออ บ่เปิ้นก็เลยไปเนี่ยเปิ้นก็เลย
อ๋อเอ๊ะก็เลยบอกมีเรื่องมีราวกับแกแหละ
ก็เลยสอนทำไม
แต่ นั่นแหละเอ้ยกับแบบ ขอบ่คือตัวมีเรื่องมีราวกับแกนี่นะมันจะได้กับแม่เขาแล้วก็เนาะคนกับอีแม่หูก็ใครได้ยินแน่ ก็บ่อันกันเนาะ
เขาอย่าเป็นนั้นอย่างเนาะ
เนาะถ้าก็เขาก็สนใจแกเหี่ยกระจกนะ
นั้นหอนั้นเห็นเดี๋ยวก็
พอดีเนาะ
อยู่ถึงบ้านน่ะ
ใจยุ่งถึงบ้าน ดีนะน้องเขาเจ้ากินเหล้ามันก็บ่ไปรบกวนไผนะมันกินเหล้ารถมันขับบ่ได้มันก็จอดกลางทางเลยนะข้างทางเนาะไปตีว่ากลางแค่เสียเนาะ
เออ
ข้างทางเนาะ ลูกมาเก็บมาเก็บมาเก็บ เร็วเก็บใส่ตู้ อันนี้มันกี่โมงแล้วมันเต่ากันก็ได้กาตัวก็ได้กาเอ้ย
ของไผ่ตรงบ่ตรง
กูตาบอกให้หัน
เออ
2 ทุ่ม 2 ทุ่ม 2 ทุ่มแถม5 นาทีเก็บของค่ะ
เก็บอะไร
บ่ถึง2 ทุ่มเจ้า
แถม5 นาทีแถม5 นาทีเก็บใส่ตู้ มีตัวกี่ทุ่ม 3 ทุ่มแล้วกัน
เจ้าเดียวเนาะ
<laughs> เต่าเดียวเนาะ กี่ทุ่มกี่ทุ่มแล้วนี่เต่าเดียวเนาะแหละ
มัน2 ทุ่มนะมาที่2 ทุ่มเนาะ
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้อง
กันนี่เนาะ ตีจ๋าพอนะ
โอ้ ปากบดี
อุปโลก
พูดไม่เพราะพูดไม่เพราะนะอย่าทำนะ
อ่า
อย่างนี้ไม่ดี
มันมีสองคลิปไง
อย่างนี้ไม่ดี โอ้ไอ้นี่ ไอ้หยังเนี่ยหน่อย เป็นยัง เอา
มันคนละคลิป
มันคนละคลิปมันก็มันมีมันคนละคลิปมันไม่ใช่คลิปเดียวเหรอ
จะได้
อ๋อฮะ ก็ลูกมันตัดต่อยากอ่ะมึงก็เพื่อได้ยอดกดมึงก็กดกูติ๊กติ๊กแหละกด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 แหละ ยังได้ดิเอายังมึงยังบ่พอเนาะสวัสดี
เดี๋ยวกำลังกินที่ไหน
มึงกินหยัง
มึงกินหยัง ไอ้ปากเสีย
เดี๋ยว มันกินยังไงมันถามว่ามึงกินยังยังบ่ตอบมัน กับยัง โอ้แกงผัก การเฮาเนาะ มัน การเฮา โอ้
มันอยู่บ้านเมียมสิ
สมองบ่เหลือน้อยเดียวเดี๋ยวเกิดวันเกินน่ะ
บอก ที่ว่ามันเอาเมียคนนั้นล้วนนะ
เจ้าอยู่หั่นน่ะเจ้าอยู่
เจ้าโย เอ้ยหน่วย แล้วเจ้าอยู่แถวไหน น้อย
มันจะรู้จักว่ะ
จักอ่ะ แล้วแกทิ้งอ่ะครับ ไอ้บงตุ๊กตุ๊กนะยังตุ๊กนี่
เดี๋ยวนี้มีรถยนต์ด้วย
รถทิ้งก็ว่ายังหมองงามอยู่ไอ้
โอเคโอเคหกตัวอยู่บน ฮะ ฮะ ก็ดีแล้วเนี่ยกูกับเราสัมภาษณ์เนี่ย จันปัดก้นไปละ จัน เนาะเป็นแสนเนาะแสนเศษได้3 ขวดนะ เหล้า เบียร์โดมาตาลิ้นไก่มันนั่นน่ะ เนาะ เบียร์ถ้าเบียร์นี่เจ้าของรุดเลยอะถ้าเราขาวดิก็ได้ใส่แน่น เบียร์ที่เจ้าของรุดไปได้
เอากระดูกอยู่ฮะ
<laughs> ตอนนี้ บอกคือถอด <laughs> ที่อยู่โรงพยาบาลนั่นนะ ที่อยู่โรงพยาบาลนั่นนะ จะโอ้พอด้วยหูหนักมันนะเนาะ เอ๊ะ คลิปนี้เขาปอกันบอกมันเมินแล้วเนาะว่าเนาะเอาไว้คลิปหน้าเนาะอันนี้ก็จบไปละเดี๋ยวลา
เออพอละพอละ
FC ก่อนนุก อัน FC จ๋า FC ทางเมืองนอกเมืองไทย เมืองลาว อันติดตามป้านงค์คนเมืองเตยนะเจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ป้านงค์เตยนะเจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้านงค์ทำคลิปต่อเนาะ ทำไปเรื่อยๆได้ผ่องบ่ได้ผ่องก็ทำไปเรื่อยๆเจ้า ขอบคุณนะเจ้าสวัสดีงามๆเจ้าสวัสดีค่ะกะเอ้ยสวัสดีเนี่ยสวัสดีค่ะกะสวัสดีค่ะเอ้ยสวัสดีเด้อสวัสดีไปมือไข่เนี่ย สวัสดีงามๆเจ้าปอ